สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับปูนะคะ คือ คลิปนี้นะคะจะมาพาทุกคน unboxing นะคะ มาเปิดถุงช็อปกันนะคะว่าที่ปูช็อปมาในครั้งนี้นะคะ มีอะไรบ้างนะคะ คือแรงบันดาลใจที่ปูช็อปในครั้งนี้นะคะ ปู ปูคือจะนำสินค้านะคะ มาขายในร้านของปูด้วยนะคะ คือในใน eBay ในร้านของปูนะคะ แล้วก็ปูก็นำมาใส่ด้วยนะคะ คือคือมีทั้งหมด สี่ ชิ้นนะคะ ซึ่งปูสั่งมาจากเว็บไซต์อีกแล้วนะคะ เว็บไซต์ของ Forever ยี่สิบเอ็ด นะคะทุกคน ซึ่งในในเมืองที่ปูอยู่อ่ะ เขาไม่มี Forever ยี่สิบเอ็ด นะคะ ไม่มี Shop Forever ยี่สิบเอ็ด อันนี้นะคะ ปูก็เลยต้องทำการสั่งซื้อจากเว็บไซต์นะคะ ซึ่ง นี่นะคะ ถุงก็ใหญ่ ซึ่งปูทำการฉีกออกไปแล้วค่ะ เพราะว่าจะได้ไม่เสียเวลานะคะ แล้วก็ถุงก็ค่อนข้างใหญ่นะคะ ที่เขาแพ็คมาให้นะคะ แล้วก็ค่าส่งค่าส่งพัสดุ ที่ปูสั่งไปนะคะ จากเว็บไซต์ก็ประมาณ หก ยูโรนะคะ หก ยูโรก็ตกประมาณ สองร้อยสี่สิบ บาทนะคะ ซึ่งค่าส่งอ่ะ เราไม่ต้องไปคิดว่ามันจะ หก ยูโรอะไรประมาณนี้นะคะ คือคิดว่าเราไม่ได้สั่งของมาทุกวันนะคะ ถ้าเกิดว่าเราสั่งทุกวันน่ะ เราก็ต้องซื้อจำนวนเยอะๆเยอะๆเยอะๆไว้นะคะ เพราะว่าอย่างน้อยเราจะได้ไม่ไม่ไม่ขาดทุนในในการชำระค่าส่งมาอีกจากประเทศนึงนะคะ ก็คือ ปูคิดว่าปูไม่ได้สั่งทุกวันนะคะ สั่งแค่เป็นช่วงๆนะคะ สองเดือนครั้งอะไรประมาณนี้นะคะ ค่าส่งก็ สองร้อยสี่สิบ บาท ก็ถือว่ายังโอเคอยู่ แล้วก็สินค้าที่ปูสั่งไปก็มีคุณภาพนะคะ ก็มาดูกันเลยค่ะ ซึ่งปูปูได้ทำการแกะออกไปแล้วนะคะ จะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะคะทุกคน ก็มาดูชิ้นแรกเลยค่ะ ปูปูสั่งมาสี่ชิ้น สองชิ้นปูจะใช้เอง แล้วก็อีกสองชิ้นปูจะลงขายในร้านของปูนะคะ มาดูชิ้นแรกนะคะ ชิ้นแรกก็เป็นเสื้อแจ็คเก็ตหนังนะคะ ทุกคน เพราะว่ามันจะเปลี่ยนฤดูกาลแล้วนะคะ อยู่ต่างประเทศนะคะ ก็ต้องแต่งตัวให้เข้ากับฤดูกาลนะคะ หน้าหนาวเราก็ใส่เสื้อกันหนาวซะ แบบว่าห่อตัวกันออกนอกบ้านนะคะ ส่วนจะเข้าฤดูกาลช่วงฤดูใบไม้ผลิอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ต้องปรับเปลี่ยนการแต่งตัวออกไป ซึ่งปูก็เลย แล้วปูเป็นคนชอบเสื้อเสื้อแจ็คเก็ตนะคะ ชอบเสื้อแจ็คเก็ตเสื้อหนังอะไรพวกนี้ด้วย ซึ่งก่อนหน้านี้อ่ะปูก็ ซื้อเสื้อแจ็คเก็ตหนังมาจาก เอช แอนด์ เอ็ม นะคะในช็อปเออไม่ใช่ในช็อปในเว็บไซต์เหมือนกันแล้วทีนี้ดูในรูปอะค่ะในรูปเขาเออโอเคดีนะอะไรประมาณนี้พอสั่งพอสั่งสินค้ามาอ้าว มันพอเอามาใส่ประมาณสองครั้งแล้วมันรู้สึกว่ามันไม่โอนะคะปูก็เลยปล่อยขายใน eBay ซึ่งมีก็มีลูกค้าซื้อไปแล้วนะคะคือสภาพใหม่ใหม่ทุกอย่างไม่มีอะไรไม่มีอะไรพังนะคะแล้วก็แค่ไม่มีไม่มีป้ายแค่นั้นเองเพราะว่าปูตัดป้ายออกนะคะ ซึ่งใช้ไปแค่สองครั้งเองแล้วลูกค้าที่เขาได้ทำการสั่งซื้อไปก็เหมือนกับแบบว่าได้สินค้าใหม่ไปนะคะแล้วก็ล่าสุดที่ปูเพิ่ง ส่งสินค้าไปให้ลูกค้าที่ปูทำคลิปไปก่อนหน้านี้ ที่ปูพาแพ็คสินค้าอะไรพวกนี้นะคะ ลูกค้าท่านนั้นที่เขาสั่งซื้อไปเขาก็มี feedback กลับมาให้ปู ให้ปูห้าดาวนะคะในร้านแล้วก็เขียนคำว่า เออยอดเยี่ยมอะไรประมาณนี้ค่ะเป็นภาษาฝรั่งเศสนะคะซึ่งปูก็มีความรู้สึกว่าเออดีจังเลยนะเพราะว่า เราเราใส่ใจและเราก็ตั้งใจในในทุกชิ้นที่เราขายนะคะแล้วก็เราก็แพ็คให้ลูกค้าอย่างดีแล้วก็ลูกค้าก็ตอบรับกลับมาได้ดีมากซึ่งมันเป็นอะไรที่ภูมิใจแล้วก็เป็นเป็นความชื่นชมนะคะเพราะว่าเราทำอะไรเราใส่ใจลงไปเนี่ยผลลัพธ์ที่ได้ก็คือออกมาดีนะคะทุกคนก็มาดูกันต่อนะคะ ก็คือเป็นเสื้อหนังซึ่งมีตรงคอก็เป็นขนขนเฟิงเนี่ยนะคะ แล้วมันเป็นไซส์ S นะคะทุกคนเพราะว่าในเว็บไซต์ Forever ยี่สิบเอ็ด เขาเขาไม่มีไซส์ เอ็กซ์ เอส นะคะซึ่งซึ่งซึ่งบางที ปูก็ใส่เสื้อ เอ็กซ์ เอส นะคะหรือไม่ก็ไซส์ S นะคะหรือไม่ก็ไซส์ M มันแล้วแต่ค่ะทีนี้บางทีซื้อในเว็บไซต์เนี่ยบางทีมันก็เหมือนเป็นการคาดคะเนไปด้วยว่าเอ้ยเราจะใส่ไซส์ไหนแต่ว่าก็ถ้าเกิดถ้าปูเลือกไซส์ M มามันก็จะใหญ่เกินไป แล้วปูก็เลยใส่เลือกไซส์ S นะคะทุกคนแล้วก็หนังเขาดีมากเลยค่ะตัวข้างในเขาก็ดีเหมือนเหมือนกันนะคะแล้วก็ ขนตรงนี้ก็นุ่มนะคะเดี๋ยวใส่ให้ดูนะคะ เป็นออกออกแนวแบบว่าเป็นเสื้อ biker นะคะ เป็นเสื้อ biker นะคะทุกคนก็ประมาณนี้ค่ะ ซึ่งพอดีกับตัวปูเลยนะคะ ที่แรกปูคิดว่าตัวไซส์ S จะใหญ่ไปไหมอะไรนะคะถ้าเกิดสั่งไซส์ เอ็กซ์ เอส มาก็คาดว่าคงจะเล็ก คับไปนิดนึงนะคะจะบอกว่าทุกชิ้นที่ปูซื้อนะคะ มาใช้เองสองชิ้นแล้วก็ขายอีกสองชิ้นนะคะ เป็นชิ้นที่ลดราคานะคะปูไม่ได้ซื้อในราคาเต็มนะคะทุกคนแล้ว เวลาปูลงปูจะลงประกาศขายเนี่ยปูก็จะลงในราคาเต็มนะคะแล้วก็ คือในราคาเต็มเนี้ยปูก็อาจจะบวกค่าส่งไปด้วยในในตัวเลยแล้วก็ จะเขียน mark ในร้านที่ปูขายว่า ไม่ไม่คิดค่าส่งเหมือนแบบว่าส่งเออค่าส่งฟรีนะคะซึ่งเรารวมไปในสินค้าเรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้เป็นกลยุทธ์ทางการตลาดนะคะ ก็ตัวนี้นะคะ ก็อยู่ในราคาที่ไม่เซลล์นะคะ อยู่ที่ สี่สิบเจ็ดยูโรนะคะทุกคน เกือบห้าสิบยูโรสี่สิบเจ็ดยูโร ตกประมาณ พันพันพันเจ็ดละกันค่ะพันเจ็ดนะคะ แล้วปูซื้อในราคาสิบแปดยูโรสี่สิบเซนต์ ปูซื้อมาในราคาสิบแปดยูโรสี่สิบเซนต์นะคะก็ตกประมาณ แปดร้อยนะคะน่าจะประมาณแปดร้อยซึ่งหนังเขาดีมากเลยค่ะทุกคนแล้วก็ ปูรู้สึกว่าดู modern นะคะ นั่นแหละค่ะก็เป็นสไตล์ปูนะคะแล้วก็ ลดราคาลงมาครึ่งๆเลยค่ะทุกคนก็ถือว่าคุ้มนะคะ ก็มาดูชิ้นต่อไปนะคะที่ที่ปูสั่งมาใส่เองนะคะชิ้นต่อไปเดี๋ยวอีกสองชิ้นค่อยดูทีหลังนะคะ ชิ้นอันนี้ก็เป็นเสื้อ จะจะออกประมาณเป็นเสื้อเชิ้ตนะคะเสื้อเชิ้ตนะคะอันนี้เป็นไซส์ S เหมือนกันนะคะ แล้วเวลาปูแต่งปูก็อาจจะ ไม่ใส่อันนี้เพียวๆนะคะปูอาจจะใส่เสื้อยืดไว้ข้างในเป็นอาจจะเป็น เป็นเสื้อยืดคอวีนะคะขนาดเสื้อยืดข้างในยังต้องมีดีไซน์นะคะเป็นคอวีสีขาวนะคะแล้วก็ถึงใส่ตัวนี้ทับไปอีกทีนึงนะคะให้มันดูแบบ modern modern นิดนึงนะคะ แล้วก็จะมีสกรีนข้างหลังนะคะ สกรีนข้างหลัง ประมาณนี้ค่ะทุกคนนี่ขนาดขนาดเลือกไซส์ S นะคะทุกคนยังตัวยังมีความรู้สึกว่าตัวใหญ่ ประมาณนี้ค่ะ ตัวนี้อยู่ที่ราคานะคะอยู่ที่ เท่าไหร่อะแป๊บนึงนะคะ สามสิบเอ็ดยูโรนะคะทุกคนราคาที่จากราคาไม่ลดนะคะสามสิบเอ็ดยูโรก็ตกประมาณ หนึ่งพันสองร้อย กว่าบาทนะคะเหลืออยู่ที่สิบสองยูโรนะคะก็เหลือประมาณสี่ร้อยกว่าบาท เหลือประมาณสี่ร้อยกว่าบาทเห็นไหมคะทุกคนว่าซื้อของลดราคามัน มันมันมันคุ้มมากกับเงินที่เสียไปนะคะ แล้วก็มาดูชิ้นต่อไปนะคะที่ปูเอามาขายในร้านนะคะ เป็นแจ็คเก็ตลายพรางนะคะ แจ็คเก็ตลายลายทหารนะคะ ทุกคนแล้วก็มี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 ปักข้างหลังนะคะ เขียนว่า Rise Above นะคะ แล้วข้างในเนื้อผ้าข้างในเขาก็ดีด้วยค่ะทุกคน แล้วข้างนอกเขาก็ดีนะคะ นั่นแหละค่ะ ปูก็สั่งมาคือทุกชิ้นที่ปูสั่งมาเป็นสไตล์ปูทั้งหมด แล้วก็เลือกเอาแบบที่ที่คิดว่าคนลูกค้าเขาน่าจะสนใจนะคะ ปูก็เอามาขาย แล้วก็การตัดเย็บของเขาก็ดีนะคะ ทุกคน ประมาณนี้ค่ะ อันนี้ก็เป็นเบอร์ S อีกเหมือนเดิมนะคะ ตัวนี้อยู่ที่ราคา สามสิบหก ยูโรนะคะ สามสิบหก ยูโร แล้วลดเหลือ เจ็ด ยูโร ยี่สิบ เซนต์นะคะ เจ็ด ยูโร เจ็ด ยูโร ยี่สิบ เซนต์ทุกคนดูดิ จาก สามสิบหก ยูโรก็ตกประมาณ พัน พันห้านะคะ ถ้า ถ้าปูคำนวณไม่ผิดก็อยู่ราวๆนี้นะคะ พันห้า และเหลือ เจ็ด ยูโร ยี่สิบ เซนต์ตกประมาณ สองร้อยเก้าสิบ บาท ทุกคนดูดิแล้ว และสภาพเขาดีมากเลยคือเนื้อผ้านะคะ แล้วก็อะไรต่างๆเนี่ยค่ะ คือดีมากอะค่ะ ดีงาม ดีงามพระรามแปดนะคะ ดีงามพระรามเก้าเลยค่ะ แล้วก็มีกระเป๋าข้างๆนะคะ ทุกคน คือทุกชิ้นที่ปูซื้อมาไม่ได้ซื้อในราคาเต็มนะคะ ซื้อ ซื้อในราคาที่เขาลดนะคะ แล้วก็ได้ของดีมีคุณภาพนะคะ เหมือนอย่างแจ็คเก็ตหนังนะคะ แล้วตัวสุดท้ายนะคะ ก็เป็นเสื้อ เสื้อ เสื้อมันจะจ้ำ มันจะเวลาใส่มันก็จะคอดตรงเอวนิดนึงนะคะ แล้วตัวแขนเขาก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ เป็นเหมือนแขน แขนแบบเข้า เข้าข้อแขนเงี้ยค่ะ แขนตุ๊กตามั้งคะ ถ้าปูจำไม่ผิดนะคะ แล้วก็มันก็จะเป็นซิปติดนะคะ อันนี้ก็เป็นเบอร์ S เหมือนกันค่ะ อันนี้ก็อยู่ในราคา ยี่สิบ ยูโรนะคะ จากราคา แปดร้อย บาทนะคะ เหลือเท่าไหร่รู้ไหมคะ เหลือ สี่ ยูโรค่ะ เหลือ หนึ่งร้อยหกสิบ บาทนะคะ ทุกคน เห็นไหมคะว่าซื้อของในช่วงลดราคา แล้วก็ได้ของที่มีคุณภาพ แล้วก็จ่ายในราคาที่คุ้มค่ากับเงินที่เสียไปนะคะ ทุกคน เพราะว่าการเทคนิคเวลาเวลาเราจะซื้อของอะไรเงี้ย เราก็ต้องมีเทคนิคใช่ไหมคะ ให้คุ้มค่ากับเงินที่เราได้เสียไปนะคะ แล้วเวลา ปูดูสินปูจะเป็นคนที่ ซื้อสินค้าในเว็บไซต์ค่อนข้างเยอะนะคะ แต่จะเลือกเว็บไซต์นะคะที่ปลอดภัยแล้วก็ของมีคุณภาพนะคะ จะไม่ซื้อมั่วสเปะสปะนะคะ แล้วเวลาจะซื้อเนี่ยก็ต้องดูว่ามันสมน้ำสมเนื้อกับราคากับเงินที่เราจะเสียไหมอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ประมาณนั้นนะคะ แล้วปูก็จะเอามาขายในราคาเต็มนะคะ แล้วก็บวกกับค่าส่งไปด้วยนะคะ แล้วก็จะเขียนโน้ตไว้ในในสินค้าว่า สินค้าส่งฟรีนะคะ ไม่ไม่คิดค่าส่งมันเป็นกลยุทธ์ทางการตลาดนะคะ ที่ที่ทำให้สินค้าเราดูไม่มีราคาแพง เพราะว่าเราบวกค่าส่งสินค้าไปในในในของที่เราจะขายด้วยไปแล้วนะคะ ก็นั่นแหละค่ะ ก็มาเมาส์มอยกันเท่านี้แหละค่ะ มาเปิดมาเปิดถุงช็อปกันนะคะ ว่าปูได้อะไรมาบ้างแล้วก็มีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็มาเล่าว่า ขายสินค้าอะไร ต่างๆเนี่ยคือเทคนิคอะไรยังไงนะคะ ก็ตามนี้แหละค่ะทุกคนก็ขอบคุณนะคะทุกคนที่เข้ามาเป็นกำลังใจแล้วก็ติดตามกันไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ ก็ขอบคุณนะคะทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ